โรโจโจสวัสดีครับจองวิเตอร์วิเตอร์ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกนะครับวันนี้ฮะวงการ เอ วี ต้องสั่นสะเทือนครับหนุ่มๆถึงกับคลั่งตามหารหัสหนังกันทั่วโลกโซเชียลเลยนะฮะเพราะว่าหญิงสาวรายนี้ฮะเธอมีนามว่า ซากิชินไคนะฮะเป็นอดีตนักว่ายน้ำหญิงทีมชาติญี่ปุ่นดีกรีนะฮะมีดีกรีดีกรีนะครับระดับแชมป์โลกฮะวันนี้ครับเธอได้ตัดสินใจเข้าสู่วงการ เอ วี หรือว่าวงการหนังโป๊เป็นที่เรียบร้อยสร้างความว้าวุ่นจิตหงุดเงี้ยวให้กับหนุ่มๆ ที่เคยเห็นภาพเธอเป็นนักกีฬาแข่งขันว่ายน้ำแต่วันหนึ่งเนี่ยเธอบอกว่าฉันไม่อยากจะว่ายแล้วฉันอยากจะกินน้ำอืมก็เดี๋ยวเราไปดูประวัติของเธอสักนิดนะครับ คือถ้าถามว่า ซากิ ชินไคหรือซากิจังเนี่ยทำไมเป็นกระแสบนโลกโซเชียลหนุ่มๆถึงอยากดูกันนักกันหนาทั้งที่รูปร่างหน้าตาเนี่ย ก็ถือว่ากลางๆนะทั่วไปไม่ได้สวยระดับท็อปนมไม่ได้ใหญ่ หรือว่า อะไรแบบก็คือกลางๆอ่ะ แต่เพราะว่า เธอเนี่ยเคยเป็น อดีตนักว่ายน้ำดีกรีระดับแชมป์โลกไงเคยได้แชมป์เยาวชนโลกประเภทสองร้อยและสี่ร้อยเมตรหญิงนะแล้วก็ถูกตั้งความหวังว่าจะไปถึง แบบกีฬาโอลิมปิกเลยอะ่ะ ภาพจำของเธอเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นภาพของคนในเครื่องแบบหรือว่าบุคคลสาธารณะที่จู่ๆวันหนึ่งเนี่ย บอกว่าเดี๋ยวฉันจะแก้ผ้าแล้วก็มา มีอะไรกับผู้ชายให้ทุกคนดูก็คือเป็นหนังโป๊เนี่ย มันก็เลยทำให้ Impact ตรงเนี้ยของซากิจังหรือซากิชินไคเนี่ย มันร้อนแรงแล้วก็โดดเด่นกว่า นักแสดง เอ วี รายอื่นๆนะนะเพราะว่าจากอาชีพเดิมของเธอด้วยตรงนี้ก็สร้างแรงกระเพื่อมน้ำแทบจะแตกกันเลยแค่เห็นปกนะฮะเธอก็แถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะนะบอกว่า สวัสดีค่ะวันนี้นะคะฉันจะมาเล่นหนังโป๊แล้วนะคะฉันไม่อยากว่ายน้ำค่ะฉันอยากจะกินน้ำของผู้ชายเยอะๆเลยค่ะ เออเออเนี่ยก็ เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะว่ายน้ำนะครับตอนนี้เนี่ยจะต้องมาวนเวียนอยู่ในวังวนของน้ำเงี้ยนเอ้ยบ้าทะลึ่งเกินนะครับนี่ฮะก็เป็นรูปร่างหน้าตาของเธอนะส่วนค่ายที่เธอสังกัดเนี่ยแน่นอนฮะเป็นค่ายที่สุด create อย่าง เอส โอ ดี Soft on Demand นะที่ภาพปกออกมาภาพแรกเนี่ยก็เป็นเธอสวมชุดว่ายน้ำเลยแหละน่าจะเป็นอะไรที่เดาไม่ยากนะเนื้อหาก็คือเป็นนักว่ายน้ำแหละแล้วก็มีอะไรกับผู้ชาย บริเวณไอสระเวนเนี่ยไอสระที่คุ้นตานะที่ ผู้คว่ำวอดวงการ เอ วี เนี่ยจะต้องเคยเห็นครับเพราะว่าใช้ถ่ายหลายเรื่องมากๆนะฮะ ก็ถือเป็นอีกทางเลือกของนักดูหนังโป๊นะครับผลงานของเธอกับค่าย เอส โอ ดี เดบิวต์เนี่ย ใช้ชื่อว่า New Sea โลกใหม่ใต้ทะเลนะฮะก็เป็นโลกใหม่ของเธอด้วยแล้วก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับการว่ายน้ำ หนังเนี่ยจะลงขายในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นี้แล้วนะครับหนุ่มๆก็อดใจรอสักนิดหนึ่งฮะเราก็จะได้เห็นเรือนร่างของอดีตนักว่ายน้ำดีกรีแชมป์เยาวชนโลก วัย ยี่สิบเอ็ด ปี ซากิจังที่มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรเลยนะฮะนี่ตัวสูงขายาวแน่นอนฮะแล้วก็ไหล่เนี่ยกว้างเพราะเป็นนักว่ายน้ำไงจะได้ดูหนังโป๊สไตล์นักกีฬากันบ้างโอ้โหก็ทำให้จินตนาการเตลิดเปิดเปิงถึงกับต้องเอามือเนี่ยเข้าไปในกางเกงกันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวรอวันที่หนังของเธอเนี่ยออกวางขายอย่างเป็นทางการแล้วก็ได้รับชมเดี๋ยวจะมารีวิวเกี่ยวกับ สาวสวยอดีตเงือกสาวทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะฮะคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนะ